โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 ฟุตบอลลีกของเบลเยียมนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับเมเชเลนจะเปิดบ้านเจอกับคลับบูสเมเชเลนประเดิมนัดแรกด้วยการบุกเสมอวาเรเกมมา 1-1 ครับเฟรดิกฟานเดอร์บิสกุนซือก็มีโจเซ่มาซาคุมเกมรับตรงกลางมีเฟรดิกแฮมเมอร์กับคาริมเอมราติสามนารุแคทริกฟุกเก้นิโคลัสตอมนะครับกองหน้าเป็นเลออนลาเบอร์แบกใน
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่คลับบูสประเดิมนัดแรกนะครับด้วยการบุกไปชนะราซิ่งเก๊งมา 2-1 ครับนิเก้ไฮเยนกุนซือจะหมดสิทธิ์ใช้งานเจลออโดเนสปลากระหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงในเกมแรกตัวหลักๆก็แบนดอนมาเชเล่คุมเกมรับแนวตรงกลางก็มีนำโดยฮันส์วานาเคนดูดวิดรีสนะครับแนวรุกฮูโก้เวลเซนคริสตอสทีโซลิสแล้วก็โรเมโอเวอร์แมงครับเจอกันฤดูกาลก่อนเสมอ 1-1 บ้านคลับบูสเกมเยือนคลับบูสบุกชนะ 2-1 ก่อนเกมเขามองคลับบูสบุกมาเป็นต่อนะครับแม่ดูแล้วเอาง่ายๆว่าขนาดนัดแรกเหลือ 10 คนยังชนะราซิ่งเก๊งเลยครับพี่เจดูแล้วตัวเข้าทำคลับบูสดูโอเคกว่านะครับทั้งทีโซลิสเวลเซนฮานาเคนอาวันอาฮานวานาเคนอย่างเงี้ยก็ยังอยู่กันครบนะครับ เกมแบบนี้น่าวัดใจคลับบูสทีเด็ดมีมากกว่าครับตัวจบมีมากกว่าคลับบูสมีโอกาสสูงมากจะบุกไปเบียดอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มนะครับให้เชียร์คลับบูสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย